อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคุณเป้ด้วยไปไหว้พระขอพร
ครับ
นะครับหลวงปู่โตสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเราจะไปกันที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฮะโดยวันนี้ครับทางวัดตาลเจ็ดยอดได้มีกิจกรรมงานบุญมาประชาสัมพันธ์ด้วยโดยทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดเนี่ยได้ดำเนิน จัดสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะเลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยมาร่วมกันในการสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดนี้นะครับในขณะนี้เนี่ยก็กำลังดำเนินการจัดสร้างอยู่ด้วยเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยว และไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดเป็นวัดประจำหมู่บ้านตาลเจ็ดยอดที่มีชื่อเดียวกัน และคำว่าตาลเจ็ดยอดนั้น คาดว่าน่าจะมีที่มาจากต้นตาลเจ็ดยอดที่ถูกตัดทิ้งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายใต้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยค่ะ จุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดที่แลเห็นมาแต่ไกล คือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลือง ขนาดหน้าตักกว้างถึง สิบเอ็ด เมตร และมีความสูงถึง สิบแปด เมตรค่ะ นอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบขอพร รูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะ ภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวด และหลวงพ่อเงิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะและในวันนี้ทางรายการได้มีกิจกรรมงานบุญที่ได้เกิดขึ้นที่วัดตาลเจ็ดยอด มาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ซึ่งในขณะนี้ทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอด ได้ดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไต โรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอด ขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกๆท่านด้วยนะคะ ได้มาร่วมบุญร่วมกันสร้างอาคารฟอกไต โรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่ค่ะ การให้และการแบ่งปัน นับว่าเป็นการสั่งสมบุญครั้งยิ่งใหญ่ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมแบ่งปัน ร่วมกันสร้างอาคารฟอกไต โรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดด้วยกันนะคะ สอบถามข้อมูลวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ